ทำไมไม่พัฒนาคลองท่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอยุธยาเชิญคุณดำรงค่ะ
ครับ
ค่ะ
คลองท่อน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว
เชิญค่ะ
ในเกาะเมืองอยุธยาโดยจัดทำให้คลองสะอาดให้มีน้ำไหล ได้เพราะ น้ำสามารถที่จะไหลได้เพราะปากคลองเนี่ยด้านหนึ่งติดแม่น้ำเจ้าพระยา อีกด้านหนึ่งติดคลองเมือง เพราะฉะนั้นน้ำก็สามารถที่จะไหลผ่านคลองท่อได้แต่เหตุไฉนจึงปล่อยให้ มีน้ำเน่าสกปรก ผมคิดว่า ริมคลองเนี่ยเป็นถนนก็มีต้นไม้ขึ้นร่มรื่นร่มเย็น มันสามารถที่ทำให้เป็น แหล่งเดินเที่ยวได้ตอนเย็นๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ อาจจะมีดนตรีเบาๆหรือมีดนตรีไทยสากลดนตรีไม่ใช่ครับดนตรี เครื่อง ปี่พาทย์ราชโพนเนี่ยมาเล่น สร้างบรรยากาศให้กับกรุงศรีอยุธยามันก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดี คลองที่ จังหวัดเชียงใหม่ที่เขาทำได้สะอาดชื่อคลองอะไรนะฮะคุณใหญ่
ของแม่ขาแม่ขาฮะ
คลองแม่ข่าค่ะ
คลองแม่ข่าเนี่ย
ครับ
น่าจะเป็น แหล่งที่ ผู้บริหารอยุธยาควรจะไปดูว่าเขาทำได้อย่างไร น้ำเขาสะอาดชาวบ้านอยู่ริมคลองนี่ก็ มีส่วนได้ส่วนเสียกับการท่องเที่ยวที่คนประชาชน ผมอยู่อยุธยาก็ยังไปเที่ยวคลองแม่ข่าเนี่ยนะครับเขาปลูกต้นไม้ริมคลองช่วยกันรดน้ำ ผมไปเห็นว่ามีชาวบ้านรดน้ำเขาก็บอกว่าเนี่ยมารดแทนคนข้างบ้านเขาไม่อยู่ก็ฝากให้รดน้ำเขาก็มีความรับผิดชอบดี เพราะฉะนั้นในวันที่ 23 ที่เราจะพานักท่องเที่ยวที่เป็นแฟนรายการ <coughs> แบไต๋ของเรา ก็รู้แล้วแต่เป็นผู้ฟังที่ อยากเห็นบ้านเมืองประเทศชาติเราเจริญรุดหน้า ก็จะพาไปดูด้วยครับ นะฮะเพราะว่าที่อยุธยาเนี่ยเป็น จังหวัดที่มีวัดมากที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้แล้วก็เป็นมรดกโลก ก็แทบจะไม่ค่อยต้องพัฒนาอะไรนะครับ วัดก็ทางวัดก็พัฒนากันไป เพราะฉะนั้น ไปเที่ยวอยุธยา อยุธยาอย่าขายแต่ของเก่าคือเอาแต่วัด เจดีย์เป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่อย่างนี้ฮะคลองท่อเนี่ย ก็ต้องไม่ได้คือมันมีคลองอยู่แล้ว เห็นสมควรว่าควรจะช่วยกันพัฒนาและผมคุยกับคน รุ่นลูกๆนี่ฮะเขาก็ฟิตกันมากเลยวันก่อน ได้นั่งคุยกับคนที่ทำโรงแรมอยู่ชื่อโรงแรมหรือชื่อร้านกาแฟ เดี๋ยวก่อนผมลืมชื่ออีกแล้ว อยู่ตรงที่แม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำป่าสักมาชนกันนะฮะ ความจำผมแย่มากเลยครับ นั่นนะฮะแล้วก็
อืมที่อยุธยาเหรอคะพี่อืมค่ะ
ป้อมเพชร ตรงย่านป้อมเพชร เราก็มาคุยกันว่านี่เรามาช่วยกันสร้างถนนนี้เนี่ยให้มันเป็นถนนที่มันมีความสะอาดมีความปลอดภัยมีแสงไฟสว่าง
อ๋อ
เดินไปประชาชนนักท่องเที่ยวเดินคนที่พักอยู่ที่โรงแรมที่ป้อมเพชรก็สามารถเดินมาถึง ร้าน เวียงเหล็กได้มานั่งดื่มกาแฟได้ให้มันเป็นคือนี่เป็นความคิดของเด็กรุ่นใหม่นะหนุ่มๆสาวๆครับ ผมก็ นึกในใจว่าเราก็ตายตาหลับแล้วล่ะนะมีคนที่จะดูแลพัฒนาจังหวัดของเราให้มันเจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็เลย ขอขอบคุณแบไต๋ที่ให้โอกาส ให้ผมได้มาแสดงความคิดเห็นและความคิดเห็นนี้ผมก็จะส่งไปในเครือข่ายของคนอยุธยาด้วยกันนะครับแต่บอกเลยว่าผมมีความรู้สึกว่า ผู้บริหารอยุธยาไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายไหนนะฮะ ไม่ได้มี พูดภาษาฝรั่งเนี่ยไม่ได้มี willingness ไม่ได้มีความ พยายามที่จะพัฒนาหรือสร้าง tourist attraction อะไรใหม่ๆเลยไม่มีเลย ที่เชียงใหม่เขาก็มีสร้างทั่วโลกเนี่ยนะฮะสิงคโปร์นี่คุณไปนะครับ ไปสิงคโปร์เมื่อไหร่มันจะมีสถานที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่เพิ่มขึ้น แต่อยุธยาผมไม่เห็นมีอะไรที่เป็นใหม่เพิ่มขึ้นเลยที่มีอยู่ก็ขาดการส่งเสริมประชาสัมพันธ์อย่างเช่น พะเนียดคลองช้างเนี่ย มีเรื่องมีราวน่าเล่ามากเลย หรือ วัดทุ่งมะขามหย่องอย่างเงี้ยครับก็มีเรื่องมีราวมีเรื่องสลดใจที่พระนางศรีสุริโยไทยเนี่ยต้องถูก พม่า ฟันขาดสะพายแล่งบนที่ทุ่งมะขามหย่องแล้วเราก็ไปดูอนุสรณ์สถานท่าน ที่ สร้างไว้เป็นที่ระลึกนะครับ อย่างนี้ครับ
ค่ะ